สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ แพะ ตัวนี้ขาอ่อนนะครับ ตัวเมียเนี่ย แม่ของ แอลพาดเนี่ย คือ ตามที่ผมดู จาก Google นะครับ จาก ท่านสมาชิก จาก YouTube เขาบอกว่าอาการขาอ่อน แรงแบบนี้ มีผลมาจากขาด แคลเซียมเฉียบพลันนะครับ แคลเซียมเฉียบพลัน ก็คือไม่มีแรงครับ เขาบอกว่า จะเกิดในกรณีที่ แพะที่ให้นม ปริมาณมากๆครับ ก็คือแพะตัวนี้ให้นมมาก มาก แล้ว ผมก็รีดนมแพะตัวนี้มา รีดนมตัวนี้มาด้วยนะครับ แล้ว ลูกก็โตประมาณนี้ครับ 3 เดือนประมาณ 3 เดือนกว่านะครับ แม่มีอาการขาหลังอ่อนแรงครับ แล้วก็เริ่มมีขาหน้าอ่อนแบบ เดินเปี้ยๆครับ เดินแบบเหมือนจะล้ม เดินเซๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ฉีดยา ให้แล้วนะครับ ฉีดตั้งแต่เมื่อวาน น่าจะดีขึ้นนะครับ แขนขาอ่อนแรงเฉยๆแต่ว่า ยังเดินยังอะไรได้ปกติอยู่นะครับ ยังกินปกติ เดินปกติ เดินได้ จะบอกว่าเดินได้ปกติก็ไม่ใช่นะครับ ก็เดินได้ครับ นี่ก็คือลูกเขาครับ น่ารักไหมครับ เดี๋ยวผมพามาดูยาที่ผมฉีดให้เมื่อวานนะเขาบอกว่าแคลเซียม จะใช้ยากครับ คำว่าใช้ยากผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมคิดไปเองว่าถ้าใช้ยากก็คือ มันจะตายนะครับ ผมก็เลยไม่ฉีดแคลเซียม เขาแนะนำเป็นยา2ตัวนี่ครับ ฉีดพร้อมกันเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับคุณผู้ชม ยา2ตัวนี่เขาบอกว่า ใช้ได้ครับ ผมฉีดเข้าไปให้เมื่อวาน 2 เข็ม ตัวนี้เข็มหนึ่งแล้วก็ตัวนี้เข็มหนึ่งครับ อัปเดตอาการคือ ตอนนี้ก็ ครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียว กินหญ้าได้ปกตินะครับคุณผู้ชม ผมคิดว่าน่าจะดีขึ้น แล้วก็จะขัง เดี่ยวอย่างนี้ไปจนอาการจะหายเป็นปกตินะครับแล้วเขาจะปล่อย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าอีกกี่วันจะหายนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ สวัสดีครับ